สวัสดีพี่น้อง มากินตำกล้วยนำกันครับผมตำกล้วยใส่บักเฟียง ใส่บัก เขีย บักเขีย เหลียง นี่ ผัก กับนะ มาแซ่บๆนำกันใส่ปลาแดกตวงพร้อม หอมหวนเล่นจวนใจครับห้องครับบ้านอยู่นี่นะครับผมมา
ไม่กิน คือ
อีพ่ออีแม่บัดนี้ กินตำกล้วย ถ้าผู้ใดกินตำกล้วยบ่ไอแสดงว่าเป็นปอบก็เจ้าวะนี่ยา
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินตำกล้วยนำกันโมเมนตำกล้วยตำเมียง
ตำกล้วยบ่แม่นตำเมียง
ตำผสมทุกอย่าง พ่อไปเอาอีปูดองมาให้แน่พ่อ
อีปูดอง
อยู่ในตู้ มาได้จ้าพี่น้อง
ตำกล้วยหรือว่าตำกล้วยหรือว่าตำเมียง นั่นเห็นว่าแสดงว่าบ่เป็นปอบเอา
เอาพุกหน่อยนะ
ขายพร้อม
ขายหยัง
ขายปูดอง ขายหมดทุกอย่างเลยอะ
มาจ้าพี่น้อง ขึ้นดังหินบันนึง
เอา เดี๋ยว พ่อเช็ดอันนี้ก่อนพ่อเช็ดอันนี้ก่อนเด้อ หากระดาษเช็ดชูเช็ดอันนี้ก่อน กระดาษเช็ดชูอยู่ใส่ล่ะ อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ เดี๋ยว
น้อยแตก
แน่แป๊บนึง ควรขายปูเฮีย หืออีหยัง จะบอกพี่น้องที่เราว่าแซ่บบ่แซ่บหือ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 อีหยัง
อีปูดองพี่น้อง อยากให้มากินน้ำเด้
เอาอีปูดองมาตั้งบ่เห็นอันนี้จ้อย
พี่น้องเอ้ย ลูกข่อย
เฮ้ยเฮ้ยมันฉีดช็อตมือเด้ เอา นี่กินอีปูวะนี่ เอาอีปูให้เน่ๆกินนะ จ้าที่หยังตัก ตาตึงตวงเอาลองตาตึงตวงเป็นด้วยเหรอ อย่าให้แม่กิน แม่กิน เดี๋ยวเขาเจ้าสิเห็นไล่ซักแม่ โอ้ย ให้แม่กินให้แม่กิน
ลูกติดแม่พี่น้อง
เดี๋ยวเขาสิเห็นไล่ซักน้ำว่าอาบ แตกเขิบ กินอะไรก็ไหว
น้ำบ่อาบไปล้างหน้าแปรงฟันอยู่เด้อล่ะ
นอนจะเคลียร์ไปนี่เนี่ย
อิหยัง
นี่นะ วันนี้ก็ หลายคักเท่านี้ ตะตึงตวงตะตึงตวง
พ่ออย่ากวนมันพ่อ นี่เนี่ยมันบ่มักคนกวน
เสียงอย่างว่าลูก นี่ กินผัก มึงแม่กินมึงแม่กินพ่อให้ตับดอก มึงแม่กินอีหลากินผักนี่มันบ่ได้เด้ ยำกุบกุบอยู่นี่ นี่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  นี่แม่งวันนี่ ตีมัน
ใส่บัก
นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่
ใส่บักเขือเหลืองไหมพี่น้อง นี่ไง บักเขือเหลือง
ตาย มึงบ้านนี่มันต่ออีกอ่ะอุ้ยอันนี้คืองามแต่บ้านนี่ อันนี้คืองามแต่ ผู้ใดเอานั่นมาเรียนอีกล่ะ ฮะผู้ใดเอากระซ่ามาสอนอีกล่ะ ฮะ ผู้ใดเอากระซ่ามาสอนอีกเอาจับเอา ผู้ใดเอากระซ่ามาสอนอีก ฮะ คือมาสอบแท้ อีหลาบ่ อีหลามาสอบบ่ ฮะ เต็มห้องเลยนะ เอออีหลามาสอบสบอก หืม พ่อเก็บให้อย่างดีเนี่ยอีหลามาสอบเฮ็ดหยัง
แคบหมูกรอบกรอบพี่น้อง
เอ้าคือไอ้ล่ะลูกนี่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 หมุน หมุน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  ตักขึ้น
ไม่หยอดบังยมนะพี่น้อง
หมุน หมุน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 มา หมุนมามาพ่อหมุน ยังดีป่ะ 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 เขาใส่อย่างเนี้ยเหรอ
ใส่ใจ
ใส่บักย่อบ่นี่ คนท้องกินบักย่อบ่ได้เด้
ข่อยบ่ได้ท้อง
คือว่าเม่นบ่มากก็ซั่น หึ
เศร้าขยายพันธุ์ให้เจ้าแล้ว
กินเนี่ย
จับเอา
มือเลย
ลูกหัวความเอ้า
เฮ้ย ก็จับก็จับ ก็จับก็จับ
บ่กินบ่
กินนะ อาคนท้องเขาบ่ให้กินเด้ตำมัน
มันไม่ได้ใส่บักหยอ
เขาบ่ให้ใส่บักย่อ ไปไปไปเลยไปเลยไป มามาพี่น้องมากินตำกล้วยครับแพรวา ใส่บักเฟียงใส่
มันได้หลายโพด
จักบาท
30
ซื้อมาจากตลาดแพรวาไปซื้อหมอแหกแตกกระโป เพิ่นไปซื้อหมอแหกแตกกระโปเพิ่นเลยซื้อมากิน
น่ะ
อ่ะ อ่ะอ่ะนี่อันนี้นี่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 มามาเล่นนี่เนี่ยนี่ ยองมูลเมดมามาเล่นนี่ เร็ว เล่นเลย เล่นเล่น พูดแนวบ่ให้เล่นเล่นดีครับ
ขึ้นหูดัง
ลุกขึ้น พี่ดาอาบน้ำเด้อจักหน่อยเด้อ
กินบักหุ่งไปแล้วนี่ ป้อนบักหุ่งสุก
จักหน่อยอาบน้ำแล้วลูกเด้อเดี๋ยวพ่อไปส่งของกัน ตักใส่กรอกไว้ผ้าเดียว พึ่งไว้ก่อน แค่ว่าเห็นใส่กรอกมื้อนี้ โล เขาเจ้าสั่งโลนึง
โอ้แซ่บเว้ยปูดองไหม วิธีเนาะเลี้ยงปูนาขาย คันมีทีว่าเลี้ยงปูนาขาย
เลี้ยงยากเด้เฮ้ย
เลี้ยงง่ายๆ ข้อยเห็นในคลิป เขาเลี้ยงปูนาก็เลี้ยงหอยไหมเฮ้ย
เลี้ยงหอยปังเนาะ ซุมื้อแพงเด้ ต้มใส่ตะไคร้ต้มใส่อันนั้นเนาะแล้วเอาไปขายเนาะ
เลี้ยงส่งนี่แหละ มันมีคนมารับข้อยเห็นข้อยเบิ่งในคลิปว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย
เขาเจ้าเฮ็ดดีดี เพราะว่าคือเขาท่าแท้วะ
อีหลานนอนจักเที่ยไปนี่ ฮะ แฮงหามคือยังแฮงอยู่
นอนตื่นแล้วข้อยก็อุ้มออกไปเจ้าก็มาเนี่ย
แฮงหามก็คือแฮงอยู่ อุ้ย แฮงหามก็คือแฮงอยู่
กินเบิดเนี่ย ขี้แตกพี่น้อง